สวัสดีจ้าทุกคนพบกันอีกแล้ว นี่นี่ทุกคนวันนี้เราจะมา อัปเดตบ้านสวยหลังใหม่สามชั้น ทุกคนทุกคนไม่ต้องงงนะเอ่อ เอดมินไม่ได้ออก แจก ไอ ดี ในช่องนี้หลายวันมากเพราะว่าเอดมินได้สร้างช่องใหม่แล้วถ้าทุกคน เอ่ออยาก ได้ ไอ ดี ทุกวันทุกคนก็ไปติดตามช่องเอดมินได้เลยนะเดี๋ยวเอดมินจะทิ้งลิงก์ให้ในคอมเมนต์นี้นะทุกคนนี่คือ นี่คือ ช่องของเอดมินเปิดใหม่เพราะว่าช่องนี้เอ่อเอดมินไม่มีรายได้ก็เลยสร้างช่องใหม่เพราะว่าช่องนี้มีปัญหานะทุกคนถ้า ถ้าทุกคนอยากได้ดีก็ เขาไปกดติดตามแล้วก็เขาไปดูว่ามีอะไร ไอ ดี ใหม่ๆก็ลองเข้าไปดูนะเพราะว่าเราทำคลิปนานแล้วจะเดือนหนึ่งแล้วเปิดช่องใหม่ก็เดือนหนึ่งแล้วอ่ะโอเค มาเข้างานเราดีกว่า นี่คือ ไอ ดี นะทุกคน กดโอเคซะกดดาวน์โหลดซิรอแป๊บนึง เอ่อ ไอ ดี นี้แก้ไขได้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราลองปรับให้มัน เออให้มันสว่างขึ้น นะอืม อ้าวอยู่ใกล้ๆนี่เองอยู่ตรงที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนนี่อยู่ตรงนี้เอง ทุกคนก็ save ได้นะ ไอ ดี นี่ save ได้นะดูสิทุกคนได้เห็นตั้งแต่ intro โนนแต่ยังไม่ได้ดูข้างในอ่ะเราเข้าไปดูใน ไปดูในก่อนนะ โอเค ไป อือเราเข้ามา ข้างในบ้านนี่คือมีโต๊ะรับแขกของเขาโล่งมากเลยทุกคนโล่งมากเลย มีทีวีใหญ่เบ้อเร่อเลยไม่รู้ นี่คือห้องครัวของเขานะ อืมมีห้องครัวด้วย อันนี้คือห้องอะไรเนี่ยห้องน้ำเออห้องน้ำแคบไปหน่อย ทุกคนก็เอาไปทำละครสั้นๆได้นะก็แล้วแต่ ทุกคนอันนี้คือน่าจะห้องประชุม หรือว่าห้องทำงานของเขาอะแหละอืม เขาเขา เขาสั่งมาแบบสวยมากเลย มีสองสีนะสีขาวกับสีดำ อืม อ่ะขึ้นไปชั้นสอง นี่คือโต๊ะนาง โต๊ะ อันนี้ที่ไม่ใช่โต๊ะนี่คือเป็นห้องเขาเออเป็นห้อง ห้องอ่านหนังสือนะทุกคนดูสิโอ้ยน่า หน้านี่นี่หน้าบ้านเออหน้าบ้าน ระเบียงหน้าบ้าน อันนี้คือห้องเขา ห้องนี้เหมือนว่าสไตล์ของผู้ชายแน่สีสีแบบเนี้ยใช่ไหมนี่เตียงนอนเบลอเลย อืม เอาไปดูของอื่นมั่งสิ อันนี้ห้องห้องอะไรเนี่ย ห้องน้ำเออห้องน้ำชั้นสองนี่โล่งเลย อันนี้ห้องบีบีทุกคน ของลูกของของของเด็กอะเออ เด็กน้อยอะเออ อืม ดูสิ โอ้โหเขาปิดลายเนี่ย ผนังติด ลายอะไรก็ไม่รู้ อ่ะเข้าห้องนี้สิห้องนี้คือ นอนได้สองคนสบายสบายเลย น่าจะเป็นห้องลูก ลูก ลูกคนโตอ่ะเออ น่าจะลูกห้องลูกคนโตแหละ หน้าบ้าน โล่งมากเลยทุกคน ไป เราขึ้นไปชั้นสามอีก อ่ะอ่ะเลยเลยบันได นี่ขึ้นไปชั้นสาม ชั้นสามตรงนี้เป็นห้องนั่งคุยดูทีวีนะจ้า นี่คือออกหน้าบ้านเขาเออ ก็ดีนะออกหน้าบ้านเนี่ย อ่ะ นี่ห้องอะไรเนี่ยนี่น่าจะเป็นห้องพ่อแม่เออโล่งมากเลยแต่คนก็เอาไปสร้างละครก็ทำเป็นห้องพ่อแม่แล้วไปนะ ละกันนะโอเค อ่ะอันนี้คือออกหน้าบ้านอีกแหละ อือหือเหมือนชั้นสองเลย แต่ห้องนี้สวยกว่าน่ารักเลยเขาแต่งมาเก่งมากเลย อ่ะ หมดยังเนี่ย หมดแล้วเหรอ อ่ะหมดแล้ว อืม แล้วก็มีอันนี้คือหลังบ้านใช่ไหมเนี่ย ในหน้าบ้านอยู่ไหนเนี่ย โอ้หน้าบ้านมันนี่เหรอ อ่าไม่ใช่นี่หลังบ้าน อันไหนหลังบ้านในหน้าบ้านเนี่ยอันนี้หน้าบ้านละสิเออเราเนี่ยอันนี้คือห้องที่จอดรถของเขาดูสิอ่าเดินมานิดนึงก็เป็นประตูใช่ไหมอ่าเปิดประตูสิคือ อืม อ่ะ ทุกคนเป็นไงบ้างบ้านหลังนี้ชอบไหมโอ้โหสวยขนาดนี้แล้วไม่ชอบไม่รู้จะว่าไงนะทุกคนนะ สวยขนาดนี้ อ่ะ เดี๋ยว เราจะมาสอนทุกคนทำหน้าปก เดี๋ยว ทำหน้าปก นี่ทำหน้าปก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเอาก่อนขึ้นนิดนึงอ่ะลงนิดนึงโอ้โหอะไรเนี่ย ทุกคนก็ทำตามได้นะเดี๋ยวเราจะสอนทุกคนทำเองด้วย เอ่อทุกคน เอ่อเอดมินจะบอกทุกคนว่า ตอนนี้มี ข้อหมายข้อมือท่าเต้นมาใหม่ นะถ้าทุกคนไปอัปเดตอ่ะเอออัปเดตได้แล้วนะ ของ iPhone นะ ตอนนี้ iPhone อัปเดตแล้วทุกคนก็ ไป อัปเดตดู นะ ตอนนี้เขาอัปเดตมีข้อหมายข้อมือเยอะเลยอ่ะ ของ iPhone Android ของ Samsung Oppo Vivo เขาอัปเดต สองสาม วันแล้วแต่ตอนนี้ iPhone ยังไม่อัปเดตแต่ตอนนี้อัปเดตแล้ว อย่าเพิ่งอัปเดต เมื่อวานนี้เองอ่ะ เดี๋ยวเรากำลังหาข้อไม้ข้อมือที่แบบว่าเออเออเอานี่แหละนี่แหละเราชอบแบบนี้เออ นี่เอาอ่ะ อ่ะทุกคนก็ชอบแบบไหนก็ ก็เลือกเลยนะ อ่ะ ทุกคนชอบแบบไหนก็ทุกคนก็ไปเลือกเอานะ เดี๋ยวเราก็ เราปิดนี่ก่อน อ่ะ อ่ะเตรียม เดี๋ยวเราเตรียมถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอาแบบไหนดีเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเตรียมเตรียมถ่ายอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะเอางี้แหละ อย่างนี้แหละได้แล้ว เราชอบท่านี้อันนี้เป็นท่า มาใหม่นะทุกคน มี มีเยอะเลยอ่ะทุกคน ดูสิมี มีเยอะเลยมากมาย ทุกคนก็ไปอัปเดตนะ ไม่ต้องลบเกมนะทุกคน แค่ไปอัปเดตเฉยๆไปตอนนี้เรามาทำ intro ดีกว่า เออนี่ยังบินได้ทุกคนไม่ต้องงงนะ เออตอนนี้ งงไหมทุกคน เมื่อก่อนไม่มีอย่างนี้นะ เออทำทำแบบนี้เออทำอย่างนี้ เอาเอาไม่ได้เหรอ เอาอย่างนี้ก็ได้เหรอ เออคิดว่าได้อ้าวคิดว่าบินอย่างนี้ได้ถ้าเราไปกดค่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย ข้อไม้ข้อมือใช่ไหมเนี่ยเออ โอ้ รู้แล้ว เราต้องกดหยุดไปก่อน แล้วก็ เราสามารถจะเดินได้ เออ <laughs> ความรู้อีกแล้วนี่ เห็นไหม เดินลงนี่ก็ได้ เดินขึ้นก็ได้ เดินขึ้นได้ไหม เออ เดินขึ้นได้ เออ เดินขึ้นได้สิ จะคงหนุ่มสิ ทำไมเดินลอยได้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาบอกทุกคน นะ ตอนนี้ เราจะ เราจะมาทำ intro ดีกว่า อืม เดี๋ยวเราปิดก่อน แล้วก็ปิดโลโก้ ไป แล้วก็เริ่มถ่ายได้เลย ไป ค่อยๆนะทุกคน ค่อยๆ โอเคทุกคนก็ขอบคุณมากเลยนะ ที่ติดตามช่องของเราช่อง ช่องนี้แล้วก็ช่องใหม่ด้วย ตอนนี้เอดมินเปิดช่องใหม่แล้ว ถ้าทุกคนอยากได้ ไอ ดี เยอะๆ มีทุกวันก็ทุกคนก็ไปติดตามช่องเราเปิดใหม่ได้เลยนะ เราจะ เอ่อทำคลิปแจก ไอ ดี ทุกวันเลย แต่ช่องนี้นานๆทีเราจะ มาทำคลิปบอกทุกคน นะ เพราะว่าช่องนี้ไม่มีรายได้อะเออ น่าเสียดายทำตั้งหลายเดือนจะ มีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้ โอเค ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย